สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชม ไอแพด เครื่องมือทำงานของเรานะครับ ที่พวกเรากำลังจะเอามาจับรางวัล วันที่ เก้า เดือน เก้า ที่บริษัทนารวยนะครับ เป็น ไอแพด ตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้คือ ไอแพด เครื่องมือทำงานนะครับ เสถียรมากๆ ทำงาน สร้างเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับ ความจำก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกนะครับ สามารถใช้ ไวไฟ ได้นะครับ เชื่อมโยงกับโทรศัพท์ อันนี้เป็นเครื่องเก่าที่ผมใช้นะฮะ เครื่องนี้ จะเอามา รีวิวนะครับ ให้ทุกท่านนะ หรือว่าเอามาทดลองให้ทุกท่านได้เห็นว่า สินค้าที่พวกเรานำเข้ามาจับฉลากชิงรางวัลนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้ก็ได้เซตประกอบแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ มีกล้องหน้า มีกล้องหลังนะครับ สวยงามมากๆมีลำโพงนะครับ สองลำโพง นะเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ เครื่องใหม่ถอยศูนย์เลยนะ ตัวเป็นตัวของ Apple นะครับ ตัวนี้เป็นสี บลูนะครับ เป็นสี Blue Diamond ของเรา Apple ไอแพด ของแท้นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ของไทย สามารถที่จะเอาไว้ทำงานของพวกเราได้เลยที่นารวยนะครับ ก็จะเอาไว้จับรางวัลวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่จะถึงนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดได้ชุดของแถมอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเครื่องแล้วก็ฟิล์ม ติดเป็นฟิล์มกระจกนะครับ ติดตรงนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ให้มานะฮะ อุปกรณ์เสริมที่ให้มาก็จะเซตระบบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลย ก็จะมีการ โหลดแอปโหลดอะไรไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้นะโลโก้ Apple นะครับ ที่เขาให้มา ก็จะมีชุด นะที่เป็นชุด ชาร์จหรือว่าอะไรต่างๆเนาะ เครื่องสวยงามมากครับ ความจำ หกสิบสี่ จิก สามารถที่จะทำงานได้เยอะเลยนะ เราก็มาดู เป็นตัวที่สามารถที่ทำงานเข้ากลุ่มเข้าอะไรเลย แล้วก็ประชุมได้อิสระเลยนะ เห็นไหมฮะ แอปก็จะมีเยอะนะ เป็นแอปพื้นฐานที่พวกเราจะลงให้ทั้งหมดเลย ท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รางวัลดีๆนะ วันที่ เก้า เดือน เก้า เรียนเชิญเลยนะครับ สามารถที่จะซื้อบัตรเข้างานได้เลย หนึ่งร้อย บาท เราก็จะมีการจับรางวัลที่สกลนคร ที่โคกหนองนาหรือว่าช็อปชุมชน นะที่สกลนครของเรา อันนี้คือแอปต่างๆนะครับ ที่โหลดลงให้ เดี๋ยวผมก็จะดูแลในเรื่องของแอป แล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะพร้อมที่จะจัดส่งไปให้ทุกท่านเลยนะครับ ถอยออกมาจากห้างใหม่ๆ แล้วก็ส่งไปถึงพี่น้องสมาชิกนารวยทุกท่าน นะโปรดติดตามคลิปต่อไปเลยครับ